สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนรายการผมบ่าวป๋องแป๋งครับ วันนี้ได้มาทดสอบพริกนะครับ ตอนนี้ผมสีดไปแล้ว อ่าสีดไปแล้วใช้เวลาสิบเอ็ดนาทีครับ อ่า สีดไปแล้วครับใช้เวลาสิบเอ็ดนาที อ่านะครับใช้เวลาสิบเอ็ดนาที คุณแม่เล่าว่า บักพริกต้นซ้ำนี่ มันมันบ่สามารถจะแตกดอกได้ครับ นะครับ ผมก็เลย มาทดสอบทดลองให้คุณแม่ อ่า นะครับ คุณแม่เราเบิ่งแล้วมันมันบ่สามารถที่แตกดอกได้ ใบเขียวเปิดเลยครับ พี่น้องเบิ่งครับแต่ละต้น นี่ครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วนี่พี่น้อง เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว เห็นบ่ เริ่มแล้วครับโอ้ยผมจะมีกล่องจุลทรรศน์เด้เนาะจับจอง เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว โอ้ยสุดยอดดีๆครับนี่คือการทดลองครับ ดอกเริ่มแตกแล้วครับนี่ อ่า สุดยอดดีๆครับนี่สุดยอดไปเลยครับ อ่า สุดยอดดีๆ โอ้เอา สุดยอดสุดยอดครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมไว้ซ้ำนี่ละเดี๋ยวผมสิติดตามมึงอีกพี่น้องเฮาแฟนเพลงแฟนรายการเฮา นะครับคลิป การแทงยอดนี่ครับต้นนี้น้อยได้พี่น้องนี่ เริ่มมาแล้วครับ โอ้ยสุดยอดครับโอเคครับผมครับครับ